รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีปี 2564 ครับ ผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเดิมครับ กับรายการ Motorsport Pushing the Limit ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ และวันนี้ครับกับเทปแรกของปีครับ กับวันสำคัญทางศาสนาอีกหนึ่งวัน วันมาฆบูชาครับ เอ๊ะ แต่ว่าคุณผู้ชมลืมกันหรือยังครับว่าวันมาฆบูชานั้นสำคัญทางศาสนาอย่างไร มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งครับ เป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปครับมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ และเมื่อเช้าก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านครับคงได้เข้าวัดทำบุญตักบาตรกันไปแล้วครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไป เหลือเย็นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเวียนเทียนกัน ก่อนเข้าเรื่องของเราในวันนี้ครับ คันนี้ครับ Toyota Corolla Altis GR Sport ครับ มีอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหลัง ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง 2 คันนี้ครับ มีตำแหน่งดีกรีเป็นถึงแชมป์การแข่งขัน Endurance 12 ชั่วโมงในบ้านเรา และก็เป็นแชมป์ของการแข่งขัน ADAC 24 Hour Race Nürburgring ที่ประเทศเยอรมนีในปีที่แล้วด้วย ซึ่งวันนี้ครับทั้ง 2 คันนี้จะต้องเดินทางไปเตรียมเช็คความพร้อมที่ประเทศเยอรมนีแล้ว แน่นอนครับเพื่อเป็นการป้องกันแชมป์ในปี 2021 นี้ครับ อย่างไรก็ตาม คุณผู้ชมสามารถติดตามชมติดตามเชียร์กันได้ รายการของเราจะนำความเคลื่อนไหว การแข่งขันของ 2 คันนี้มาให้ได้ชมกันตลอด กลับเข้ามาที่เรื่องของเราในวันนี้ดีกว่าครับ กับ Motorsport Pushing the Limit ครับ วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปปลายเดือนธันวาคมครับ กับงาน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 สนามที่ 5 สนามสุดท้ายครับ เราจะไปกันที่เชียงใหม่ครับ มาตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำปี 2020 โดยคะแนนสะสมก่อนการแข่งขันในสนามสุดท้ายนี้ต้องบอกว่ายังตัดสินไม่ได้ครับ จะต้องมาแข่งกันในสนามสุดท้ายครับ สำหรับการจัดการแข่งขันในวันนั้นทางผู้จัดการแข่งขันเองก็ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัดตั้งแต่การคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิการสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนรวมถึงการพ่นยาฆ่าเชื้อในทุกๆวันอีกด้วย Toyota Gazoo Racing Motorsport สนามที่ 5 จัดขึ้นที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ และในวันนั้นก็ได้รับเกียรติจากคุณสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน และคุณสำเริงชัยแสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติกล่าวเปิดงานการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 รวมถึงได้รับเกียรติจากมิสเตอร์มิจิโนบุซึงาตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มอบของที่ระลึกโมเดลรถยนต์โตโยต้า GR Supra ให้กับคุณสำเริงชัยแสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และเมื่อพิธีเปิดเสร็จสิ้นลงครับ การแข่งขันในรุ่นแรกก็เริ่มต้นขึ้น กับการแข่งขัน Toyota Vios One Make Race Lady Cup ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ประจำปีระหว่างราชการวัชรเสถียรหมายเลข 125 ครับ ที่มีอยู่ 54 คะแนน กับสิริภากรแยบยนต์หมายเลข 188 ที่มีอยู่ 50 คะแนน ห่างกันแค่เพียง 4 คะแนนเท่านั้นครับ และจากการ qualify ครับ ถือว่าราชการวัชรเสถียรหมายเลข 125 นั้นทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว กับตำแหน่งที่ 2 ในการออกสตาร์ทตามหลังตำแหน่ง pole position ที่ตกเป็นของกมลชนกบุญคล่ำหมายเลข 199 ส่วนสิริภากรแยบยนต์หมายเลข 188 นั้น qualify ออกมาได้ไม่ดีครับ ไปออกสตาร์ทในอันดับที่ 8 และแน่นอนครับในเรื่องความปลอดภัยของนักแข่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกครับอาโต้ครับคุณสุทธิพงษ์สมิตชาตินั้นจะลงมาตรวจเช็คความตึงของ safety belt นักแข่งเกือบจะทุกคันเลยครับ และเมื่อเสร็จจาก Warm Up Lap ครับ รถทุกคันกลับมาจอดที่ grid start ครับ รอดูสัญญาณไฟออกสตาร์ท เมื่อไฟแดง 5 คู่ดับลงครับ การสตาร์ทเริ่มต้นขึ้นครับ โดยออกสตาร์ทมาอันดับที่ 1 นั้นเป็นของกมลชนกครับ แต่ว่าในจังหวะโค้งแรกนั้นหมายเลข 197 ครับ คุณนิพาครับสามารถแซงขึ้นมาได้ 1 อันดับครับ เช่นเดียวกันกับมารีเบอร์เนอร์ครับก็ได้ขึ้นมาอีก 1 อันดับเหมือนกัน ไล่ขึ้นมาตรงนี้แหมเหมือนสุดารักษ์นั้นจะได้ลายในหรือเปล่าครับยังไม่ทันครับณัฐนิตนั้นเข้าโค้งได้ก่อน เอ้าแล้วนี่ใครครับปริยาแสนเมืองครับโอ้เกิดอาการหมุนหรือเปล่าครับนี่ครับมาดูจังหวะที่ปริยาครับอ๋อมากับคุณนิพาครับคุณนิพาที่เบรกทะลุ chicane ตรงนี้เพิ่งมาไล่คืนตรงนี้แล้วแหมรถไปเกี่ยวกันครับ มารีบันเนอร์เดินคันเร่งช้าไปนิดนึงครับอนาควีนั้น speed มาสูงกว่าครับพยายามจะแซงขวาครับมารีปิดไว้แต่ว่าเกี่ยวกันแล้วครับเอาแล้วรถมารีนั้นชนกับ guardrail ครับโอ้ยอนาควีไปต่อได้ครับมารีเป็นยังไงบ้าง มาดูจังหวะเมื่อสักครู่ครับนี่ฮะมารีนั้น carry speed ออกมา ช้าครับอนาควีนั้นเร็วกว่าครับ หาช่องที่จะไปครับไปขวาครับแล้วตรงนี้ครับหน้ารถของอนาควีนั้นไปแตะกับท้ายรถของมารีครับแล้วก็ทำให้เสียหลักครับนี่ฮะชนเข้ากับ guardrail ถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุครับแต่ว่าตัวนักแข่งนั้นปลอดภัยดีครับด้วยความปลอดภัยพื้นฐานของตัวรถครับรวมไปถึงอุปกรณ์ safety ที่ใส่เพิ่มขึ้นไปอีกทั้งผู้จัดการแข่งขันนั้นได้จัดระบบ safety ของสนามครับตรงตามมาตรฐานที่รยสท.กำหนดไว้ครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมนักแข่งถึงอยากจะเลือกลงแข่งขันกับรายการที่ขึ้นทะเบียนกับทางรยสท.ครับ จึงเป็นผลให้ safety car นั้นต้องออกมานำครับในขณะที่เหลือแค่3รอบสุดท้ายเท่านั้นเองครับ และสุดท้ายครับ safety car นั้นก็นำรถแข่งจนครบ3รอบสนามเลยครับรับธงตามหมากรุกด้วย safety car ครับผลการแข่งขันของสนามนี้ครับอันดับที่1ครับหมายเลข199ครับกมลชนกอันดับที่2ครับหมายเลข125รัชการอันดับที่3หมายเลข126ครับสรัญญาอันดับที่4หมายเลข158ครับณัฐนิตและอันดับที่5ครับหมายเลข155สุดารักษ์ครับทำให้ตำแหน่งแชมป์ประจำปีในรุ่นของ Toyota Vios One Make Race Lady Cup นั้นตกเป็นของหมายเลข125ครับรัชการวัชรเสถียรครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยครับกับรุ่นแรกครับ Toyota Vios One Make Race Lady Cup ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรัชการวัชรเสถียรด้วยครับที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ประจำปี 2020 ไปครองได้ตอนนี้ครับพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเราจะกลับมาชมการแข่งขันในรุ่นที่เหลือของ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 สนามสุดท้ายกันครับ เรามาต่อกันอีก 3 รุ่นที่เหลือครับของการแข่งขัน Toyota One Make Race ที่ถือว่าเป็นการแข่งขันที่รถแข่งเหมือนกันทุกอย่าง และถือเป็นการแข่งขันแบบ One Make Race ที่จัดการแข่งขันมายาวนานต่อเนื่องกว่า 14 ปี เราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่รุ่นของ Toyota Vios One Make Race ครับซึ่งถือว่าเป็นสนามสุดท้ายครับที่เรียกว่าเป็นการแข่งขันแบบชิงดำกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากคะแนนสะสมจาก 4 สนามที่ผ่านมานั้น ใกล้เคียงกันมากจริงๆครับมาดูคะแนนสะสมครับอันดับที่1ภูริศไทยทองสุขมีอยู่42คะแนนครับอันดับที่2ภวิทย์วรรณพิรุณครับ39คะแนนอนันทรตามมาอันดับ3ครับ39คะแนนเช่นกันในขณะที่อรุณพงศ์ครับ37คะแนนรวมไปถึงพิสารสาสกุลครับ34คะแนนต้องบอกว่า5คันนี้นี่เป็นแคนดิเดตครับใครก็สามารถเป็นแชมป์ประจำปีได้ครับอยู่ที่การแข่งขันสนามนี้แหละครับ และจากการ qualify เพื่อหาตำแหน่งในการออกสตาร์ทครับผู้ที่มีคะแนนอยู่หัวแถวก็ทำผลงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับโดยหมายเลข 28 ครับภูริศไทยทองสุขนั้นอยู่ใน grid start อันดับที่1ครับอันดับที่2เป็นของอนันทรอันดับที่3ครับพิสารสาสกุล และตอนนี้รถทุกคันมาจอดรอบริเวณ grid start ครับบรรยากาศใน grid start ก็คึกคักเช่นเคยครับรวมถึงความใส่ใจของอาโต้ครับผู้อำนวยการจัดการแข่งขันที่ยังคงเดินไปตรวจสอบครั้งสุดท้ายในเรื่องของความปลอดภัยการรัด belt ของนักแข่งเช่นเคยครับดูครับนี่แม่คาราคีตาครับลองขยับดูยังหลวมอยู่ครับต้องดึงให้แน่นครับการแข่งขันในรุ่นของ Toyota Vios One Make Race สนามสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นครับทั้งหมด 18 รอบสนามด้วยกันไฟแดงติดขึ้นมาทีละคู่ครับเมื่อครบ 5 คู่แล้วดับลงครับการสตาร์ทก็จะเริ่มขึ้นออกสตาร์ทแล้วครับภูริศนำขึ้นไปเป็นอันดับ1ครับในขณะที่อนันทรก็ออกสตาร์ทได้ดีเหมือนกันอันดับที่2ครับ เข้ามาข้างหน้าโค้งแรกเป็นโค้งขวาอนันทรขึ้นแซงมาได้นิดหนึ่งครับแล้วก็แซงขึ้นมาตั้งแต่ก่อนเข้าโค้งหนึ่งครับเป็นอันดับที่1ภูริศตกไปอยู่อันดับที่2ในขณะที่เมฆราคีตาก็ได้ขึ้นมา1อันดับเหมือนกันครับ77กับ28ครับภูริศอนันทรนั้นนำอยู่ครับภูริศไล่กดดังอย่างหนักเลยครับดูครับใช้พื้นที่ track เต็มเลยครับ เอ้าแล้วอนันทรแผ่วลงไปครับภูริศเลยเปิดโอกาสแซงขึ้นมาได้แหมตรงนี้รถเกือบเสียหลักครับอนันทรนั้น speed หายไปเลยครับตกมาอยู่อันดับที่3แล้วตอนนี้เอาข้างหลังนี่แน่ครับแหมเลี้ยวไม่เข้าครับโอ้ยแล้ว63ครับหมายเลข63อีก1คันครับนั่นก็คือภวิทย์วรรณพิรุณครับ รถเนเน่นั้นเลี้ยวไม่เข้าครับไปกระแทกกับการ์ดเรลครับแล้วภวิทย์นั้นเข้ามากระแทกเนเน่อีกทีครับ โอ้โหครับหมายเลข63ครับภวิทย์นั้นยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายรถได้ครับถ้าอย่างนี้นั่นแหละครับ safety car ต้องออกครับโอ้โหวิ่งไปเพียงแค่3รอบสนามเท่านั้นเองครับ ตอนนี้มี safety car ออกมาแล้วครับผู้นำนั้นยังคงเป็นของภูริศครับ และเมื่อเคลียร์รถของภวิทย์เสร็จครับการแข่งขันก็ดำเนินต่อไปครับ อนันทรที่ออกมา วิ่งแข่งขันใหม่อีกครั้งครับก็ต้องพยายามไล่แซงรถคันข้างหน้าไปเรื่อยๆครับโดยรถแข่งทุกคันครับก็จะรู้ว่าอนันทรนั้นเร็วกว่าครับก็จะเปิดให้แซงครับ สี่คันนี้ขับกันในสนุกครับ แต่ว่าในขณะที่ภูริศนั้นก็ขับแบบสบายๆครับนำเป็นอันดับที่ 1 ยาวๆไปครับ และสุดท้ายก็รับธงตามหมากรุกไปเรียบร้อยครับ อันดับที่ 1 ครับภูริศไทยทองสุขครับ อันดับที่ 2 นั้นเป็นของพิสารสาสกุล อันดับที่ 3ณัฐวุฒิสิทธิคำทัพครับ อันดับที่ 4 อรุณพงศ์ศรีฤทธิ์และอันดับที่ 5 ครับณดลวัฒนธรรม จากการแข่งขัน Toyota Vios One Make Race ครับ เราไปกันที่รุ่นของ Toyota Hilux Revo One Make Race ซึ่งสนามนี้ครับจะเป็นการขับเคี่ยวระหว่าง 2 หนุ่มครับ เอกสิทธิ์นามแสงผาแล้วก็เขมรัตน์ขอนพุทธาสองคนนี้คะแนนห่างกันแค่ 4 คะแนนเท่านั้นครับ ฉะนั้นแล้วสนามสุดท้ายเดือดแน่นอนไปชมเลยครับ เรามาดูคะแนนเก็บสะสมในรุ่นของ Hilux Revo One Make Race กันก่อนเลยครับ อันดับที่ 1 ครับ เอกสิทธิ์นามแสงผามีอยู่ 58 คะแนน ในขณะที่เขมรัตน์ขอนพุทธาครับ ตามมาติดๆครับ 54 คะแนน ก็ต้องเรียกว่าเป็น 2 คนนี้เลยครับ ที่เป็นแคนดิเดตว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำปี สุรศักดิ์ดาเกงนั้นเก็บมาอยู่อันดับที่ 3 ครับ 37 คะแนน สมรมัปปะเข 34 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 5 ครับโสพลภูมิรินทร์33 คะแนน grid start อันดับที่ 1 ครับ รถหมายเลข 36 ครับ โสพลภูมิรินทร์อันดับที่ 2 ครับ เอกสิทธิ์นามแสงผาครับ อันดับที่ 3 สุรศักดิ์ดาเก่ง ออกสตาร์ทครับ โสพลภูมิรินทร์ออกสตาร์ทได้ดีครับ โอ้โสพลภูมิรินทร์ได้ลายขวาครับ แล้วอูบี้ตามขึ้นมาด้านในครับได้ขึ้นมา 2 คันเลยครับ เขมรัตน์นั้นก็พยายามจะขึ้นมาเหมือนกัน อันดับที่ 1 ยังคงเป็นโสพลครับ อันดับที่ 2 เอกสิทธิ์ อันดับที่ 3 นั้นเป็นสุรศักดิ์ครับแซงขึ้นมา อันดับที่ 4 เป็น 95นี่เขมรัตน์ครับ มาดูความพยายามอีกหนึ่งครั้งของเขมรัตน์ครับ เข้ายูเทิร์นตรงนี้โอ้แล้วดันเลยครับโอ้กลายเป็นว่าสุรศักดิ์นั้นก็ไปไม่ได้ครับ เสียจังหวะกันไปหมดแล้วนี่ฮะอย่างที่บอกครับสุวิทย์คำจีนั้นมาแล้วครับ การเสียจังหวะของเขมรัตน์นั้นทำให้ speed ช้าลงครับสุวิทย์นั้นขึ้นมาแทงในตรงนี้แล้วเข้าซ้ายครับแซงเขมรัตน์ขึ้นมาอุ้ยแล้วปิดกันตรงนี้เอาเกี่ยวกันหมุนครับอ้าวโอ้โห เสียโอกาสเลยครับ ทั้งเขมรัตน์ทั้งสุวิทย์ครับแม่บุญธรรมนั้นหักหลบมาได้ครับ มาดูจังหวะเมื่อสักครู่ครับนี่ฮะสุวิทย์นั้นเข้าในก่อนครับ ได้ขึ้นไปครึ่งคันครับ แล้วข้างหน้าเป็นโค้งขวาต่อก็จะเป็นทีของเขมรัตน์แต่ว่าเขมรัตน์นั้นก็เลี้ยวไม่ทันครับ ในขณะที่สุวิทย์ก็จะปิดลายขึ้นมาเหมือนกันทำให้รถเกิดอาการสะกิดกันครับ เสียอาการไปทั้งคู่ แต่ว่านี่ฮะสุวิทย์นั้นเก่าครับ รู้ว่ารถไหลนี่ก็ปล่อยไหลเลยครับ เพื่อตั้งลำเดินหน้าต่อไป ดีว่าบุญธรรมกรโพธินั้นหลบได้นะครับ และตอนนี้ครับก็ไล่จนมาเหลืออีกแค่3รอบสุดท้ายครับเขมรัฐนั้นไล่มาติดสุวิทย์ครับแล้วสุวิทย์ไปติดสุรศักดิ์ครับ โอ้สุวิทย์ต้องหนีครับดูครับอุ้ยเดินกันเร่งท้ายไหลแม่เกือบโดนการเร็วครับเสียจังหวะไปอีกนิดนึงทำให้เขมรัฐนั้นเข้ามาติดได้อีกแล้วครับ นี่ครับเข้ามาแถวเรียงหนึ่งแล้วครับสุรศักดิ์สุวิทย์เขมรัฐจังหวะนี้สุวิทย์แทงในเข้ามาครับโอ้ยแล้วไปสะกิดสุรศักดิ์ครับ เรียบร้อยครับสุรศักดิ์หมุนเลยครับโอ้ย เสียหายครับถ้าอย่างนี้โอ้โหมาดูจังหวะเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งครับสุรศักดิ์นั้นเข้าโค้งไปได้ก่อนครับแล้วสุวิทย์นั้นแทงลึกเข้ามาครับเบรกไม่ทันแล้วครับสะกิดท้ายสุรศักดิ์ครับกลายเป็นว่าสุรศักดิ์นั้นหมุนครับสุวิทย์ก็ไปต่อครับเขมรัฐก็ตามไป และเมื่อครบ 18 รอบสนามครับหมายเลข 36 ครับโสพลภูมิรินทร์ครับผู้นำตั้งแต่ต้นจนจบครับรับแชมป์ประจำสนามไปอันดับที่ 2 ครับเอกสิทธิ์นามแสงผาอันดับที่ 3 เขมรัฐขอนพุทธาสุวิทย์คำจีนครับจบอันดับที่ 4 และสุรศักดิ์ดาเก่งครับอันดับที่ 5 และสำหรับตำแหน่งแชมป์ประจำปีของ Toyota Hilux Revo One Make Race 2020 ครับตกเป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผาก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับก่อนที่จะกลับมาชมการแข่งขันรุ่นใหญ่ Toyota Corolla Altis GR Sport One Make Race พักสักครู่ครับ กลับเข้ามาต่อในรุ่นสุดท้ายของการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 กันครับ กับรุ่น Toyota Corolla Altis GR Sport อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไว้ครับว่ารุ่นนี้นั้นเดิมพันสูงมาก เพราะว่าใครที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ประจำปี 2020 ในรุ่นนี้ได้ครับ จะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นนักแข่งอาชีพ นั่นก็คือจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ลงแข่งขันในระดับอาชีพนั่นเอง ใครจะได้ตำแหน่งนี้ไปเราไปชมพร้อมกันครับ เรามาดูที่คะแนนเก็บสะสมในรุ่นนี้ครับ Corolla Altis GR Sport One Make Race ครับทันชนกเจริญสุขวัฒนะ 57 คะแนนครับธีรุตบุญอิตอันดับที่ 2 ครับ 50 คะแนน สุรศักดิ์อันดับที่ 3 ครับ 44 คะแนน สันหวัฒน์อันดับที่ 4 43 คะแนน ซึ่งจากคะแนนเก็บสะสมตอนนี้ครับ สนามนี้ทันชนกนั้นขอแค่ที่ 2 ครับ ก็จะเป็นแชมป์ประจำปี ในขณะที่ธีรุตบุญอิตนั้นต้องจบที่ 1 ครับ แล้วให้ทันชนกจบที่ 3 ในสนามนี้grid start pole position ครับเป็นของธีรุตบุญอิตครับ อันดับที่ 2 เป็นสันหวัฒน์อันดับที่ 3 เป็นทันชนกครับ มาดูการออกสตาร์ทกันเลยครับ เมื่อไฟแดงดับครับออกสตาร์ทมาออกสตาร์ทกันได้ดีครับ เพียวนั้นแรงขึ้นมาครับทำท่าเหมือนจะแซงทันชนกครับนี่ฮะขึ้นมาได้แล้วครับแต่ว่าทันชนกนั้นเสียบในครับในขณะที่สันหวัฒน์นั้นยังไม่ยอมครับไล่ตามธีรุตบุญอิตไปอันดับที่1เป็นธีรุตครับตอนนี้อันดับที่2สันหวัฒน์อันดับที่3ทันชนกเพียวหงปานนั้นตามติดทันชนกเลยครับ หมายเลข77นี่พี่กวางครับศิรศิลป์ มาตรงนี้ครับธีรุตยังทำได้ดีครับ ธีรุตสันหวัฒน์ทันชนกแล้วก็เพียวหงปานโอ้แต่ฟอร์มการขับขี่ของเพียวหงปานนั้นค่อนข้างดุดันครับตอนนี้พยายามไล่กดดันทันชนกมาติดเลยครับ ทันชนกนั้นมีอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในสนามก่อนหน้านี้นะครับร่างกายไม่ 100% แต่ว่าวันนี้ครับเพื่อคะแนนเก็บสะสมเป็นอันดับที่1และแชมป์ประจำปีครับก็คงต้องเต็มที่กันหน่อย ตรงนี้ครับธีรุตบุญอิตนั้นยืดขึ้นมาได้ ตามมาอันดับ2เป็นสันหวัฒน์แล้วอีกหนึ่งครั้งครับเพียวหงปานพยายามจะขึ้นขวาทันชนกปิดไว้ครับยังขึ้นไม่ได้ครับโอ้โหทันชนกนั้นปิดได้ดีครับ แต่กลายเป็นว่าณตอนนี้ครับทำให้สุรศักดิ์ครับนั่นแหละครับที่เลี้ยวขึ้นมาครับตามขึ้นมาใกล้ได้อีกหนึ่งคันครับเนื่องจากว่าทันชนกนั้นมัวแต่ปิดเพียวหงปานอยู่ครับจังหวะก็จะดีเลย์ไปสักนิดหนึ่งครับ แล้วมาถึงทางตรงช่วงนี้ครับสันหวัฒน์นั้นไม่สามารถ carry speed ออกมาได้ครับกลายเป็นว่าโดนทันชนกเสียบในขึ้นมาเป็นอันดับที่2เอาแล้วครับถ้าอย่างนี้ตำแหน่งแชมป์ประจำปีนั้นอยู่ในมือทันชนกแล้วครับ ต้องมาดูครับว่าที่เหลือนั้นดูครับ เพียวหงปานสุรศักดิ์ก็ไล่สันหวัฒน์มาอีกทีครับสันหวัฒน์ตั้งลำใหม่ได้แล้วครับแต่ตอนนี้ครับทันชนกขึ้นมาติดธีรุต โอ้โหกองเชียร์ก็ต้องลุ้นครับนี่ครับมาดูตรงนี้ครับธีรุตนั้นโอ้เลี้ยววงกว้างครับทำให้ทันชนกต้องออกนอกด้วยสันหวัฒน์เกือบจะแซงครับแล้วโอ้โหปิดลายตรงนี้อีกทีข้างหน้าโค้งซ้ายครับเพียวหงปานกับสุรศักดิ์สอดด้านในมาเพียวทิ่มตรงกลางนะแล้วโอ้ยสกิด โอ้ยหลายคันเลยครับเพียวหงปานครับสกิดกับสันหวัฒน์ครับแล้วสันหวัฒน์ไปโดนทันชนกแต่ว่าที่ตามไม่คันก็คือสุรศักดิ์ครับสุรศักดิ์ไปไม่ได้ครับชนท้ายกับเพียวหงปานอีกทีครับโอ้โห ถ้าอย่างนี้มีปัญหาแน่ครับมาดูอีกทีครับนี่ฮะเพียวหงปานนั้นเสียบในขึ้นมาโดนสันหวัฒน์ครับสันหวัฒน์กระเด็นโดนทันชนกดีว่าไปต่อได้ทั้งคู่นะครับในขณะที่สุรศักดิ์นั้นชนท้ายเพียวหงปานเต็มๆครับเรียบร้อยอย่างนี้ safety car ต้องออกครับ และ safety car ครับก็นำมาจนถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันพอดีครับซึ่งถ้าจบลักษณะนี้นี่อ้าว ธีรุตบุญอิตครับไม่จบการแข่งขันครับรถมีปัญหาในรอบสุดท้ายนี้ครับโอ้โหมาเป็นอันดับที่1ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีผลครับเพราะว่าอันดับที่2ทันชนกเจริญสุขวัฒนะนั้นกลายมาเป็นอันดับที่1ครับเก็บคะแนนสะสมเต็ม เรียบร้อยครับ ถ้าอย่างนี้ครับ อันดับที่ 1 นั้นตกเป็นของทันชนกเจริญสุขวัฒนะครับ อันดับที่ 2 ครับสันทวัฒน์วงศ์เจริญ อันดับที่ 3 ครับเป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผา อันดับที่ 4 ครับเป็นของพี่กวางครับสิริสินโชติวิจิตรแล้วก็อันดับที่ 5 ครับทิพวรรณผู้ระยับครับ และเมื่อผลการแข่งขันจบลงอย่างนี้ครับ ส่งผลให้ทันชนกเจริญสุขวัฒนะครับ เป็นแชมป์ประจำปีของ Toyota Corolla Altis GR Sport One Make Race ครับ และจะได้มีโอกาสขึ้นมาเป็นนักแข่งมืออาชีพครับ ร่วมกับทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand อย่างไม่เป็นทางการณตอนนี้ครับ และนอกเหนือจากการแข่งขันทั้ง 4 รุ่นของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับ ทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport ยังขนทัพรถแข่งแล้วก็นักแข่งของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ขึ้นไปให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ บรรยากาศในงานวันนั้นเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันครับ ในวันนั้นครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับยกทัพมาเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้สัมผัสถึงสมรรถนะของรถแข่งทั้งหมดของทีมครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Altis GR Sport ทั้ง 2 คัน ที่สามารถไปคว้าอันดับที่ 1 และ 2 ครองแชมป์ของการแข่งขันแบบมาราธอน 24 ชั่วโมง ในรายการ ADAC 24 Hour Race ที่สนามนูเบิร์กริงประเทศเยอรมนี รวมถึงกลับมาคว้าแชมป์ในรายการ 12 ชั่วโมง Super Endurance ที่สนามช้างอีกด้วยครับ ตามมาด้วย GR Supra ทั้ง 2 คันครับ โดยหมายเลข 37 ครับ ขับโดยต้นมานัสกุลปาลานนท์ครับ สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยในการแข่งขันรุ่น Thailand Supercar GTC มาครองได้ และยังมี Lexus RCF 2 คัน รวมถึง Lexus RCF GT3 ครับ หมายเลข 39 ครับขับโดยแมทข่าวณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ ที่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยมาครองไว้ได้เช่นกัน ในรุ่นของ Thailand Supercar GTM โดยสามารถคว้าชัยในทุกสนาม และคว้าคะแนนเก็บสะสมมาเต็ม 100% เลยทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่า Toyota Gazoo Racing Team Thailand นั้นขนทั้งรถแข่งที่เป็นแชมป์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมาให้ชาวเชียงใหม่ได้รับชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ ก็จบลงไปแบบครบถ้วนเรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทั้ง 4 ท่านครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ประจำปีไปครองไว้ได้สำเร็จสำหรับในปีนี้ครับ กับ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2021 เกิดขึ้นแน่นอน คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand และสำหรับแฟนๆ ของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถติดตามข่าวสารของพวกเขาได้ทาง Facebook และ IG ชื่อเดียวกันครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะ และรายการ Motorsport Pushing the Limit ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันอังคารที่ 6 เมษายน วันหยุดวันจักรี วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ